ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ สัปปาณวรรคสิกขาบทที่สิบ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บัญญัติสิกขาบทเอาไว้ว่า ภิกษุ เกลี้ยกล่อมสามเณรที่ภิกษุอื่น ให้ มีความผิดแล้ว เพราะโทษที่ สามเณร กล่าวคัดค้านพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า ให้ สามเณรนั้นมาเป็นผู้อุปถาก หรือว่าเอามาฉันด้วย เอามาให้อยู่ ในชายคาร่วมกันด้วย จะต้องอาบัติปาจิตตี โดย วัตถุประสงค์ในเรื่องนี้ ก็คือ นอกจากสิกขาบทที่แปดที่เก้า เป็นเรื่องของพระ ที่ กล่าวคัดค้าน การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าคัดค้าน พระธรรมของพระพุทธเจ้า แต่ในสิกขาที่บท สิกขาบทที่สิบเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของสามเณร โดย มีต้นกำเนิดที่ว่าในขณะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ พระเชตวัน เมืองสาวัตถีสามเณร กันดกะ เกิดความ เห็นผิด ไม่ยอมรับการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าไม่ยอมรับ พระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ แล้ว ก็ถูกลงโทษ ไม่ให้ อยู่ร่วม ไม่ให้เรียก มาอุปถากไม่ให้ พระ ไปฉัน ไม่ให้พระไป อยู่ในชายคาเดียวกันคือให้นอนร่วมใน อาวาสเดียวกัน แต่ปรากฏว่า พระฉัพพคี ไม่ยอมรับ ไปเรียกสามเณรมาอุปถากไปเรียกสามเณรมา ฉันด้วย คือให้อาหาร สามเณรฉัน แล้วก็ให้สามเณรมา อยู่ร่วมด้วยก็คือให้มาอยู่ในชายคาเดียวกันก็คบหากันนั่นแหละเป็นเพื่อนเป็น สหธรรมิกไป เรื่องราวเหล่านี้ ทราบถึงภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายก็ติเตียนพระฉัพพคี แล้วก็ได้นำเรื่องนี้ไปทูลต่อพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ เรียก สามเณรมาเรียก พระจัพพคีมาแล้วก็ประชุมสงฆ์ และพระองค์ก็บัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุ ไปให้สามเณร ที่ ถูกลงโทษ ให้ว่าทำเรื่องเสียหายแล้วเนี่ย โดยการกล่าวคัดค้าน พระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า แล้วก็เรียกสามเณรมาให้อุปถาก ให้มาตั้งน้ำฉันน้ำใช้ ให้มาอยู่ใน ชายคาเดียวกันอาวาสเดียวกัน ต้องอาบัติปาจิตตี อันนี้ก็เป็นที่มาของ สามเณรที่กล่าวคัดค้าน พระพุทธเจ้ากล่าวคัดค้านพระธรรมเทศนาถ้าภิกษุไป เรียกมาสามเณรรูปนั้นมารับใช้เนี่ย ก็จะต้องอาบัติปาจิตตี นี่เป็นที่มาที่ไปของ สิกขาบทที่สิบของสัปปาณวรรคอาตมาภาพนำมาเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเจริญพร